เรื่องมันเริ่มมาจากในความเห็นนะครับที่พูดถึงว่าทั้งสองประเทศเหมือนกำลังเล่นเกมที่แต่ละฝ่ายก็มองว่าตนน่ะอยู่ได้อะตนอยู่ได้เองเลยไทยก็อยู่ในท่าทีที่แบบโอ้โหไม่พึ่งพากัมพูชาก็พอได้อะนะ ขณะที่กัมพูชาก็บอกว่าเราจะดูแลประชาชนที่กลับมาให้ได้ซึ่งได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ในโลกความจริงเส้นทางของชีวิตผู้คนนั้นมันถักทอด้วยรายได้ข้ามพรมแดนระหว่างกันหนี้ครัวเรือนตลาดท้องถิ่นไหนจะแรงงานที่ทำงานหนักข้ามไปข้ามมาในที่ที่มีงานทีนี้การตัดความเชื่อมโยงก็ทำให้คนเป็นแสนๆก็ลงไปกองอยู่ในความไม่แน่นอน หลายๆครอบครัวลักษณะคล้ายๆกันทั้งทางฝั่งไทยทั้งทางฝั่งกัมพูชาก็คือหลายๆครอบครัวก็ต้องจ่ายค่าบทเรียนตรงนี้แต่ว่าประเทศหนึ่งก็ยังพอมีทางไปแต่อีกประเทศหนึ่งเรียกได้ว่าทางตันแต่เรื่องนี้ก็เหมือนกับว่าก็มีคนที่เขาก็ไม่ยอมรับในความจริงนั้นนะครับแล้วก็พยายามโต้แย้งกลับซึ่งก็ได้ถามกลับไปนะครับว่าคุณคิดว่ากัมพูชากำลังยืนอยู่ได้เพราะประเทศไทยงั้นเหรอไม่ใช่โอ้โหทั้งที่จริงๆมันก็มีส่วนใช่นะครับซึ่งคนนี้ก็บอกนะฮะว่าแต่ตอนนี้กัมพูชากำลังเดินบนเส้นทางพัฒนาโรงงานใหม่ๆมันกำลังเกิดขึ้น เมืองใหม่เขตเศรษฐกิจพิเศษก็เห็นเห็นกันอยู่โครงการลงทุนจากจีนจากเกาหลีก็มาเรื่อยๆ คนของเราที่ไปทำงานต่างประเทศก็เพราะว่ามันเป็นจังหวะเวลาช่วงนี้ที่เหมาะสมและช่วงนี้แหละคือเวลาที่จะต้องกลับมาแล้ว มันไม่ใช่เพราะประเทศไม่มีทางเลือกและการที่บอกว่าเราจะมีงานรองรับมันก็มีส่วนให้เห็นอยู่จริงเพียงแต่ว่าโรงงานนั้นกำลังก่อตัว เราจะยืนได้ด้วยตนเองแค่ยังสร้างไม่เสร็จเท่านั้น ซึ่งถ้าเราพูดถึงในการที่แรงงานกลับมาแล้วยังไม่มีงานทันทีอันนี้มันก็ใช่แหละผมก็เห็นด้วยบางพื้นที่ผมต้องใช้คำว่าบางพื้นที่ในกัมพูชายังไม่มี ที่ที่แรงงานจะเข้าไปทำงานได้โดยทันทีปุบปับอะไรขนาดนั้นแต่นั่นไม่ใช่เพราะว่ามันจะไม่มีมันจะมีแน่นอน มันเป็นเพราะเรายังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านจากเกษตรไปสู่อุตสาหกรรมแล้วก็เป็นเมืองเศรษฐกิจกันมันต้องใช้เวลาทุกประเทศในโลกก็เคยผ่านช่วงเวลานี้รวมทั้ง ไทยเองก็ด้วยเช่นกัน ซึ่งในความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าอย่าลืมว่าเมื่อสามสิบปีก่อนคนไทยก็ไปทำงานต่างประเทศกันเยอะนะ กว่าจะกลับมาอยู่ในประเทศได้ในนานพอสมควรเพื่อที่ส่งเงินกลับบ้านไม่ต่างอะไรกันเลย ในกรณีของกัมพูชาถ้าคนของเรากลับมาเยอะ เราจะสร้างงานเพิ่มไม่ใช่ยอมแพ้ พวกเรามีเขตเศรษฐกิจพิเศษติดชายแดนโรงงานสิ่งทอที่ใหญ่ระดับโลกการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานจากจีนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและก็การบริการที่กำลังโตมากๆการขยายเมืองอย่างพนมเปญเสียมเรียบเสียนูวิล แค่รอแรงงานกลับมาเติมเต็มกำลังคนในประเทศ เราก็จะขยายฐานอุตสาหกรรมได้ และสำหรับคนบ้านเราหลายๆคนนะอย่าไปบอกว่ามันไม่มีที่ให้กลับมันมีลองมองดูดีๆก่อนเพียงแต่ว่าคุณยังรับไม่ได้กับค่าแรงเมื่อเอาไปเทียบกับไทยหรือเปล่า เรานะกลับได้ถ้าเรากลับกันจริงมันจะเป็นแรงผลักดันให้กัมพูชาลงทุน เรื่องของแรงงานในประเทศเองมากขึ้นด้วย ซึ่งในความเห็นต่อมาที่ตอบกลับต่อเนื่องกันนะครับก็ยังยืนยันนะครับว่าอย่างน้อยๆกลับบ้านเรานะเรามีที่ดินเป็นของเราเองไปอยู่เมืองไทยไม่ได้มีที่ดินสักทีโอ้จะไปมีได้ไงไม่เหมือนบางประเทศนะที่ที่ดินน่ะโอ้โหเอกชนบางรายนะมีที่ดินใหญ่โตเลยชาวบ้านหลายๆพื้นที่ยังมีที่ดินทำกินนะในกัมพูชาเนี่ยในกัมพูชาของเราไม่ใช่ว่าจะมีแต่นายทุนมาตั้งห้างสรรพสินค้าใหญ่โตในแบบที่ คนทั่วๆไปไม่สามารถเข้าถึงได้ ไม่ต้องไปทำงานต่างประเทศก็ยังสามารถสู้ชีวิตอยู่ในบ้านเกิดของเราได้อันนี้ก็ให้เหตุผลในมุมที่ว่าโอ้โหกลับมาบ้านก็มีที่ดินนะคุณ ความเห็นต่อมานะครับบอกว่าคุณคิดว่าเราพัฒนาเมืองใหม่ถนนท่าเรือมาได้ยังไงอ่ะจีนอัดเงินเต็มขนาดนี้อัดเงินใส่เต็มขนาดนี้คนของเรากลับมาที่กัมพูชาพอดีเหมาะเจาะเลย บอกได้เลยว่าทุกอย่างมันจะเป็นสิ่งที่ลงตัวอย่างพอดีพอดีมีแรงงานเท่ากับเศรษฐกิจหมุนเร็วได้มากยิ่งขึ้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นแรงงานราคาถูกไปตลอดคนที่ไปไทยหลายคนน่ะเรียนรู้ทักษะมาแล้วเอาทักษะที่กลับมาน่ะมาอยู่ในประเทศสิมาเปิดกิจการเล็กๆไปก่อนร้านอาหารงานช่างร้านกาแฟเครื่องดื่มรับเหมาก่อสร้างรายย่อยก็ทำไปสิบริการด้านท่องเที่ยวโอ้โหท่องเที่ยวเนี่ย มันต้องมีคนไทยก่อนหรือเปล่า โดยเขาก็พูดต่อนะครับว่ามันคือการยกระดับเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างน้อยๆก็กลับมาบ้านเกิดก่อนมาอยู่ตามชุมชนต่างๆเศรษฐกิจท้องถิ่นนี่แหละกำลังจะโตในรูปแบบของเราเอง คือหลายๆคนอาจจะไปตีความว่ากลับมาประเทศบ้านเกิดกลับมากัมพูชาแล้วก็หางานทำได้เลยไปสมัครงานมีงานทำเลยมันต้องเริ่มจากท้องถิ่นของตัวเองก่อนสิไปเปิดร้านเล็กๆก่อนกลับมาต้องมีเงินอยู่แล้วกลับมาจากเมืองไทยต้องพอจะมีเงินไปลงทุนเปิดร้านกาแฟร้านเครื่องดื่มเล็กๆร้านอาหารก็ได้ร้านเล็กๆตามหมู่บ้านให้เศรษฐกิจตามหมู่บ้านต่างๆนั้นมันเกิดขึ้นได้จริงก่อน ความเห็นต่อมาครับบอกว่า ประเทศเราไม่ได้ยืนอยู่ได้เพราะไทยอย่างเดียวประเทศเรายืนอยู่ได้เพราะจีนโอ้โห นะเขาก็บอกนะครับว่าโอ้ยมีทรัพยากรมีแรงงานมีศักดิ์ศรีของเราเองวันนี้คนของเราไปทำงานที่เมืองไทยพรุ่งนี้หลายๆคนถ้ากลับมาเรื่อยๆนะเราจะมาสร้างประเทศตัวเองเราไม่ได้หนีเรากลับมาเพื่อแข็งแกร่งกว่าเดิม ไทยไม่ได้เป็นอนาคตของเราอีกต่อไปแล้วกัมพูชาต่างหากคือบ้านที่เราจะสร้างอนาคตขึ้นไปให้ไปได้ไกลกว่าเดิม ขณะเดียวกันนะครับในมุมของคนที่ไม่เห็นด้วยนะก็เข้ามาตอบกลับนะครับว่าอ๋อโอเคแหละว่ากลับมาสร้างชาติมันเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่ากระเพาะของคนเนี่ยก็ต้องมีอาหารกินก่อนนะนะ ผมนะเห็นด้วยในกับฝั่งที่คนที่อยากให้กลับมาที่กัมพูชาก็พูดและผมก็เข้าใจว่ามีความภูมิใจแต่ว่าการที่บอกว่าแรงงานทุกคนสามารถกลับมาได้เลยอะไรแบบเนี้ย อันนี้มันก็ด่วนปุบปับเกินไป แล้วคุณก็กำลังบอกว่าแรงงานก็กลับมาปุบปับเกินไปเลยรองรับไม่ทันงั้นเหรอ คือถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่สมเหตุสมผลเหมือนกัน แล้วก็ประเทศมันยังไม่พร้อมที่จะรองรับไหวเพราะเรากำลังพัฒนาโอ้โหอันนี้มันอ่านดูก็ดูสวยงามแต่ว่ามันก็ไม่ตรงกับสิ่งที่หลายๆคนกลับมาแล้วคาดหวังว่าจะพอที่จะมีงานทำหลายๆคนรู้ดีแต่ว่าหลายๆคนก็ไม่รู้ว่ากลับมาแล้วไม่มีงานจริงๆ หลายๆคนก็คาดหวังนะที่จากการที่ยักษ์ใหญ่มาลงทุนจีนมาลงทุนแล้วมันน่าจะพอมีงานแต่ความจริงมันก็ไม่ได้มีงานเยอะขนาดนั้น จุดที่มันเป็นความจริงคมๆก็คืองานจริงส่วนใหญ่ มันชอบอยู่ในพนมเปญเสียมเรียบเสียนุวิวหรือว่าพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษชายแดนช่วงนี้ชายแดนก็ไม่ค่อยได้หรอกจะไปหางานยังไงคนชายแดนก็ยังไม่มีงานเลย แต่ว่าประชากรส่วนใหญ่เนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจว่าเวลากลับบ้านมา กลับมาจากเมืองไทยแล้วก็มาอยู่บ้านอยู่ในชนบทที่บางทีก็อยู่ลึกมากเลยถนนหนทางเต็มที่เป็นถนนเล็กๆดินแดงทั่วๆไป มันไม่มีทางที่จะอยู่ใกล้กับโรงงานไม่มีธุรกิจระดับบริการจ้างแรงงานจำนวนมากอะไรแบบนั้นไม่มี ไม่มีระบบคมนาคมรองรับการเดินทางรายวัน คนไปทำงานในเมืองได้เนี่ยมันก็ไม่เท่ากับมีงานรองรับได้นะ หลายๆครอบครัวเนี่ยไม่มีเงินพอที่จะย้ายเข้าเมืองด้วยซ้ำ ไปที่เมืองในบางทีใช้ค่าใช้จ่ายพอๆกับเมืองไทยต่างกันแค่ไม่ได้ข้ามประเทศแค่แค่นั้นน่ะแหละ แม้จะมีงานในเมืองแต่ว่าหลายๆคนไม่เหลือเงินที่จะจะไปเช่าห้องค่าเดินทางค่ากินแล้วนี่คือกำแพงที่แท้จริง ที่คำว่าเดี๋ยวสร้างงานเพิ่มมันก็จะไม่ได้ตอบ ขณะที่ความเห็นต่อมาครับพูดถึงทุนจากจีนนะครับบอกว่า ผมรู้สึกว่าทุนจากจีนน่ะ มันเท่ากับว่าเขามาสร้างโครงสร้างพื้นฐานแต่ว่าไม่ได้สร้างงานแบบที่ประเทศไทยทำนะ คือหลายคนบอกว่าจีนเข้ามาคนจะมีงานมากขึ้นและหลายคนก็เชื่ออย่างนั้นด้วยจึงกลับมาอย่างรวดเร็วนี่คือสิ่งที่ผมเห็น แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราลองสังเกตโครงการจีนส่วนใหญ่ที่มาอยู่ในบ้านเราเยอะๆก็คือเขามาสร้างถนนมากกว่านะ คุณไปสมัครงานสร้างถนนไหมล่ะหรือว่าได้ไหมหรือว่าไม่ได้อะไรยังไง ดูเหมือนว่าเรื่องนี้ก็มันไม่ได้ให้งานกับทุกคนขนาดนั้นไหนจะท่าเรือเมืองใหม่โรงแรม สิ่งเหล่านี้ผมรู้สึกว่าจะใช้แรงงานระยะสั้นตอนก่อสร้างมากกว่าแล้วมันจะจบที่ตรงนั้นใครได้งานก็โชคดีไปนะ แต่ถ้าได้งานไปสักหน่อยแล้วมันก็จบที่ตรงนั้นจริงๆทีนี้หลังจากงานเสร็จเนี่ยมันเท่ากับว่าเขาใช้แรงงานน้อยมากในการดำเนินงาน มันไม่ใช่ระดับอุตสาหกรรมที่จะดึงดูดแรงงานคนเป็นหมื่นแบบไทยอะไรขนาดนั้น บ้างก็เข้ามาให้ความเห็นครับว่า สิ่งที่หลายๆคนเจอตอนนี้ก็คือการว่างงานที่มันซ่อนรูป เวลากลับมาที่กัมพูชา คนกลับมาเนี่ยมันไม่มีงานพอกลับก็ไปทำเกษตรเกษตรผลผลิตออกมาจะขายไทยในสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสะดวกกลายเป็นว่าถ้าพูดถึงจำนวนเงินคือมันได้น้อยกว่าเงินที่ส่งกลับมาจากไทย สี่ถึงแปด เท่าเลย อย่างถ้าไปทำงานที่เมืองไทยนะบางคนอย่างน้อยสุดๆเลยโอ้โหสามร้อยบาทสองร้อยห้าสิบเป็นต้นไปตีเป็นเงินไทยมาเลยนะฮะ จนถึงห้าร้อยบาทด้วยซ้ำสำหรับคนที่ขยันแล้วก็หางานดีๆได้ ทีนี้กลับมาทำเกษตร อันนี้ผมก็ตีเป็นเงินไทยให้นะเขาก็ตีเป็นเรียวบ้านเข้ามานะ คือมันก็ได้ตั้งแต่สามสิบบาทนะฮะเขาเขาพูดมาเลทนี้เลยนี่ต่ำสุดแล้วนะ รายได้แบบน้อยสุดเท่าที่จะหาได้นะหาได้สามสิบบาทต่อวันท่านผู้ชมคิดดูเลย หรือว่าเอาแบบทั่วๆไปเยอะๆสุดก็คือร้อยบาทนี่แหละหนึ่งร้อยบาทแล้วมันไม่นิ่งด้วยมันก็จะวิ่งตั้งแต่สามสิบบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาทต่อวันแบบไม่ชัวร์อีก ความต่างนี้เนี่ยคือกำแพง ซึ่งมันก็นำมาซึ่งหนี้ของแต่ละคน ความเห็นของอีกคนนะครับก็เข้ามาโต้กลับในเรื่องที่คนก่อนหน้านั้นตั้งใจเลยฮะที่บอกว่าโอ้โหกลับมาบ้านก็ว่าเปิดร้านเองสิ เก็บเงินจากเมืองไทยมาเปิดร้านเล็กๆตามแถวบ้านสิน่าจะอยู่ได้ ซึ่งความเห็นนี้ก็โต้กลับไปในเรื่องที่บอกว่ากลับมาเปิดร้านเล็กๆก็ได้โดยบอกว่ามันอ่านแล้วก็ดูดีนะ แต่มันต้องมีสี่อย่างเลยทุนตั้งต้น คนไปทำงานที่เมืองไทยไม่ใช่ทุกคนจะมีทุนตั้งต้นนะบางทีส่งกลับมาที่บ้านที่บ้านใช้หมดแล้ว หรือว่าบางคนไปเมืองไทยยังไม่นานยังไม่ได้ทุนตั้งต้นอะไรทั้งนั้นเลย ในพื้นที่ขายบางคนนะไม่ได้มีตัวสถานที่เลยมีแต่ที่ดินว่างเปล่าใครจะผ่าน ทั้งวันมีคนผ่านไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำละมั้ง กำลังซื้อของคนในชุมชนอีกเปิดร้านสดิบดี คนที่อยู่ในชุมชนด้วยกันก็ไม่มีตังค์ด้วย คือหลายๆคนก็ไม่มีเงินเหมือนกันเอาเงินจากไหนมาซื้อก่อน ไหนจะหลายๆหมู่บ้านมันไม่มีสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ผมก็เลยมองว่าร้านมากขึ้นตามหมู่บ้านเล็กๆในกัมพูชามันไม่ได้เท่ากับว่าลูกค้าจะมากขึ้น เพราะตัวชุมชนเองก็ไม่ได้มีรายได้อะไรหมุนเวียนเลย ขณะที่อีกมุมมองนะครับก็โต้กลับไปนะครับก็บอกว่า แต่หลายๆคนน่ะเวลาพูดถึงเรื่องนี้ก็ทำเหมือนว่ากัมพูชาอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีไทย ที่แสดงความเห็นกันเนี่ยพูดอย่างกับว่าอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีไทยทั้งนั้นเลยนะ เรารู้นะว่าประเทศของเรากำลังตามหลังอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถึงขั้นเจ๊งต้องพึ่งพาไทยตลอดไปอะไรขนาดนั้นตัวประเทศมันยังขับเคลื่อนเดินหน้าได้คุณต้องดูภาพรวมของทางประเทศมันขับเคลื่อนจริงๆเทียบกับสิบปีที่แล้วก็ได้ สิบปีที่แล้วยังมาไม่ถึงขนาดนี้เลย และมาถึงจุดนี้มันคือขับเคลื่อนแล้ว คุณต้องดูพัฒนาการอย่างนี้แล้วคุณก็ต้องรอดูต่อไปอีกในเวลาอีกไม่นานเท่านั้น แรงงานที่ไปไทยกันทุกวันนี้ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีงานในประเทศแต่มันแค่อยู่ในช่วงรอยต่อเท่านั้น ผมยังยืนยันว่ามันคือรอยต่อของการพัฒนาเศรษฐกิจและจะมีอย่างแน่นอน คุณต้องนึกเปรียบเทียบไปสิบปีที่แล้ว ยังไม่ได้ถึงตอนนี้เลยตึกสูงๆที่เห็นอย่างมากมายก็ไม่ได้มีมากมายขนาดนี้ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า โหโรงงานในกัมพูชามีเยอะขึ้นทุกปี อันนี้คือเรื่องจริง เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนมีการลงทุนของจีนเวียดนามญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกายุโรปบริษัทใหญ่ๆหลายแห่ง ก็มาตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์เริ่มเข้ามาแล้ว ผมมองว่าโรงงานเหล่านี้สร้างงานจริงนะ เพียงแต่ว่าคุณจะหาหรือเปล่า หลายๆคนไม่หาแล้วก็โต้แย้งด้วยเหตุผลแล้วก็บอกว่ามันอยู่ไกลเกินไปไม่สะดวกที่จะไปจะไปทั้งทีไปไทยดีกว่าอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้ไม่สะดวกที่จะไปไทยแล้วไงคุณก็ต้องคิดแบบนี้ หลายๆคนน่ะต้องตัดความคาดหวังว่าจะต้องกลับไปทำงานที่เมืองไทยก่อนเพราะหลายๆคนยังคาดหวังอยู่ว่า ต้องกลับไปทำงานที่เมืองไทยได้เพราะเจอกับมาตรฐานที่สูงแบบนั้นหรือว่าค่าแรงที่ได้สูงกว่าพอมาเห็นงานในกัมพูชา ทำงานโรงงานพอได้เงินน้อยก็ไม่ค่อยอยากจะทำกันแล้ว ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่ามันก็จริงนะค่าแรงขั้นต่ำในกัมพูชาขึ้นเรื่อยๆในรอบสิบปีที่คุณพูดถึงคือถ้าจะพูดถึงในรอบสิบปีมันก็เปลี่ยนมากจริงๆแหละ แต่ปัญหาก็คือมันยังไม่เพียงพอกับคนที่เคยไปทำงานที่เมืองไทยมาก่อนคนที่เคยไปทำงานที่เมืองไทยเขาสัมผัสค่าแรงในระดับที่สูงขึ้นไปอีกเขาเห็นว่าถ้าอยู่เมืองไทยต่อไปเนี่ยมันก็สามารถทำต่อได้แล้วก็สามารถที่จะส่งเงินกลับมาได้อย่างมากมายมากกว่าที่ไปทำงานสมัครงานอะไรอย่างที่หลายๆคนพูดถึง ผมก็เลยมองว่าจุดนี้เนี่ยกัมพูชาพอจะมีงานแหละถ้าจะหาจริงๆพอจะมีงานแต่ปัญหาคือ มันไม่ใช่งานที่ได้ค่าตอบแทนที่สูงเทียบเท่าไทยนั่นเองประเด็นคือหลายๆคนก็คาดหวังด้วยว่ากลับจากเมืองไทยไปได้งานที่ได้เงินน้อยกว่าไทยนิดหน่อยก็ดีแต่มันไม่นิดหน่อยไงความจริงมันค่อนข้างจะระดับรายได้ต่างกันเยอะเลย ความเห็นถัดมาครับบอกว่าแรงงานของเราไม่ได้หนีประเทศกัมพูชาของเราไปแต่เขาแค่ต้องการความรวดเร็วในการหาเงินเฉยๆคุณต้องมองมุมนี้ด้วย พอเราสร้างระบบเศรษฐกิจภายในได้ดีแน่นอนว่ามันก็ดีขึ้นนั่นแหละแต่มันยังไม่เพียงพอกับความเร็วในการหาเงินพวกเขาเคยอยู่กับความเร็วในการหาเงินที่เคยชินแบบที่เมืองไทยทีนี้จะกลับมาบ้านเกิดบ้านเกิดก็คือบ้านเกิดใครก็อยากกลับอยู่แล้วแต่ปัญหาก็คือเงินมันหาได้ไม่เร็วเท่า ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า อย่ามองข้ามแรงงานที่กลับมาที่กัมพูชานะ หลายๆคนอดทนสู้ชีวิตและพร้อมพัฒนาตนเองเขาไม่ได้อยากจะอยู่นิ่งๆหรอก แต่เขามองเลยว่าถ้าสมมติไปทำงานในพื้นที่เมืองหรือที่ไหนก็ตามแต่ที่มีงานให้ในกัมพูชา มันไม่คุ้มค่าที่จะทำมันอาจจะดีกว่าอยู่บ้านนิดหน่อยเท่านั้น คุณลองนึกตามอย่างช้าๆถ้าไปทำงานในตัวเมืองหรือว่าไปทำงานที่โรงงานค่าเดินทางค่าเช่าค่าที่พักหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด มันเหลือเพียงน้อยนิดอาจจะมากกว่าอยู่บ้านนิดหน่อยเพราะฉะนั้นอยู่บ้านดีกว่า ทำงานทำเกษตรทำงานเล็กๆทั่วๆไปแถวบ้าน ทำเกษตรเล็กๆให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ อาจจะมีเงินไม่ได้เท่ากับการไปสมัครงานแต่มันอยู่บ้านจบเลย การอยู่บ้านดีกว่าอยู่แล้วถ้าจะได้กว่าเพียงเล็กน้อยก็ไม่ไปตั้งแต่แรกดีกว่า มุมมองถัดมานะครับความเห็นของอีกคนนะครับบอกว่า ผมไม่ได้ปฏิเสธนะว่าแรงงานบางคนนะต้องไปไทยให้ได้ยังไงก็ต้องไปไทยให้ได้แต่ สิ่งที่เป็นอยู่ก็คือหลายๆคนก็มองว่าไทยนะมีปัญหาเรื่องของประชากรลด ประชากรลดลง แล้วคนก็ไม่ค่อยอยากทำงานหนักมันก็เลยเป็นช่องว่างที่ถ้าโผล่ไปก็มีโอกาสจะมีงานเลยกัมพูชา เราก็เลยจะมีโอกาสตรงนั้นหลายๆคนก็มองว่ามันมีโอกาสไม่ใช่อยู่แค่บ้านเกิดอย่างเดียวประเด็นก็คือไทยวันนี้นะดูเหนือกว่านะในเรื่องของการที่จะหาเงินได้ เพราะฉะนั้นอยู่ไทยเวลาเท่าๆกันมันเป็นโอกาสที่พอจะเป็นไปได้มันแค่มาติดเรื่องสถานการณ์ในตอนนี้เฉยๆ จริงๆเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยที่จะไปทำงานที่เมืองไทยหลายๆคนก็ยังมองยังเชื่ออย่างนั้น ก็เลยมองว่าถ้าจะลงทุนไปทำงานที่อื่นทั้งทีก็ไปที่เมืองไทยแหละมันจะได้ค่าตอบแทนสูงกว่า เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะได้มุมมองใหม่ๆหรือว่าได้ข้อคิดมุมมองเปิดมุมมองเปิดโลกจากทางฝั่งเพื่อนบ้านบ้างนะฮะ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้ามีความเห็นอย่างไรก็อย่าลืมมาแสดงความเห็นพูดคุยกันด้วยนะครับถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้เล่าเรียบเรียงมานั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับก็มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ